สน็อกก็เยี่ยมกันนี่ว่า โอ้โห ลงไม่ทัน ข้างนอกมีปืนปะวะ เอ้าเราไม่ได้น็อกนี่หว่าเช็ดลูกหมดอีก เฮ้อ เอ้า ไม่มีปืนแล้วน้อง น่าสงสาร บวกกันมันยังวะ อาวุธเราแม่งรันทดชิบหาย มีตัวบ้านข้างหน้าเราตัว วิ่งมาดิ มาดิ มา Come on man จังหวะนี้ล่ะ โอ้กระสุนมี12นัด บ้า ปืนพวกมึงดีจังวะ มีปืนให้ค่อยบ่ ถ้ามันทิ่มนะ จบนะ จอดเปล่า อย่าทิ่มนะ อยากมีปืนกลจังวะ เอาไปยาวเลยทีนี้ สวย ขอแล้วกันคิวเนี่ย อยู่ตรงกลางกับ หอคอยวะ น่าจะเหลือแค่นี้มั้ง อันนี้มีสิทธิ์หัวแตกนะ หัวแตกแต่ไม่น็อก AK ปลอมมาเนี่ย เอามีส่วน วะ อ่าฮ่า อยากจะมีระเบิดสักลูก จะรัดพี่ละน้อง มันจะรัดพี่หรอ ผมมาละมันจะเอาผมละมาละ มาละ ที่เดียวกันปะวะ นั่น จังหวะนี้ซ้ำร้อย ซ้ำเอลทรง เอ้ยไม่ใส่กล้าเลย เออ ลงไปซ้ำเถอะมั่ง ไปหาปืนก่อนดีกว่า แถวนี้มีศพด้วยเอ้ย โหหนวอยู่วะน้องนุ่น แน่ อัตเอตัวเอง โอ้ยูพีระยะนี้ โอ้อะไรวะ เอา นี่ หัวแตก เฮ้ย โอ้โอ้ อยู่สิยันนี้ได้ปะวะ เอ้า อย่างนี้ก็สวยดี มา ได้ละ ได้อินโฟละ เพื่อนมันอยู่แถวนี้ปะวะ จะไปไหนจ้าเตง อีเวนต์ใน Sanhok นั่นก็เดือดกันนะเนี่ย เอาจริง ครึ่งเกมแล้วเนี่ยยังไม่หยุดยิงกันเลยในอีเวนต์เนี่ย ยังไม่จบเลย อีเวนต์มันยิงกับใครวะบนเข่า อ้าวน่าเก็บของฟรีนะมึงเอา นี่ ได้น็อกแต่ปิดไม่ได้วะ เห็นวิ่งอยู่สองตัว ไอ้เพื่อนวะ โอ้โอ้โอ้ใช้ได้นะนี่ใช้ได้นะนี่ทำไปเล่นไป มีสิทธิ์แท็กนะมีสิทธิ์แท็กนะ อยากได้หมวกได้เกราะใหม่อย่างโอ้ย ผมว่ามันต้องวิ่งมาเอาผมแน่จริง วิ่งอะไรไง โดนนะโดนนะไม่รู้จุดโดนนะ ไอตัวหลังอะ อ๋อ ไป บ๊ายบาย หลังต้นไม้ โดน เอ้า เฮ้ยจริงมันน่าน็อกนะเมื่อกี้ เอาจริงนะ ไม่ใช่ละไอ้เกมบั๊กละ เพราะว่าน่าจะถอยนะ น่าจะไม่เล่นอ่ะ มันเห็นอะไรแวบๆมานี่บอทปะวะ อ๋อคนไอ้ตัวนี้มันโดนเราไปรอบแล้วนะ ปักกี้ใครอะ ตัวในอีเวนต์ปะวะ ลองไปเช็คอีเวนต์อีกรอบ น่าจะมีใครมาเก็บเศษ ของเหลือหรือเปล่า มันจะเห็น โอ้ไม่น่ารีบยิงวะ เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ เอาลงดิลงดิ ลงดิ มันไปทางไหนวะนะ เอ้า มันไปทางไหนวะ ไปกันเลยวะ ไปแล้วนะจ๊ะ วงเข้าไปน่าน ไปน่านน่าจะเดือดแล้วเนี่ย เรามาดักไอ้ตัวนี้ดีกว่า เขาไปทางไหนวะเมื่อกี้นี่ บินมันไม่น่าจะไกลขนาดนั้นนะ นี่เราจากการจับกุมไปได้ยังไง บ้าไปแล้วมึงบ้าไปแล้วแน่ๆจะไปเข้าไปทางไหนวะนะ มันต้องเห็นดิ มันจะเห็นหลังคา มาเน่มาเน่ มาเน่ โอ้ ดีที่ไหน ยังข้องใจกับไอ้ตัว เมื่อกี้นี่อยู่มันจะเข้าทางไหนแล้วมันกินทัวร์บินเข้ามาอีกรอบวะ มันก็ไวเกิน จะมีเปล่า ข้างบันไดมันจะเห็นนะน่าจะใช่ นี่ ก็คุมปืนไม่ได้เหรอวะเฮ้ย อ้าวอ้าวเออ โอ้ยมัมมี่ ไอ้มัมมี่ ไอ้มัมมี่ในอีเวนต์เอง โอ้โหลากไม่ได้ด้วยเหลือปิมเดียว เออ